Good morning นี่ตอนนี้ 7:30 บรรยากาศแบบดีมากเดี๋ยวผมหมุนให้ดูแบบเร็วๆว้าวนี่
45
14-15 องศา แต่วันนี้เนี่ยเราจะ move แล้วทุกคนเราจะเปลี่ยนที่แล้ว เพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่เป็น base นะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะไปลุยซาฟารีของจริง เฮ้ย
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว Good morning. Good morning.
Hello, hello.
Hello. เดี๋ยวพี่ควรจะไปตักอาหารแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกินเสร็จพี่ต้องไปกังฟู
Yes.
โอเค โอ้โห ชอบมากทุกคน ทุกคนซาฟารีได้ใจเหลือเกินนี่ โอ้โห ซาฟารีพร้อม โอ้โหวันละ4 คนได้ไหมอะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะสลับ4 คนทุกวันนะครับ flip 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 ไปเรื่อย
คนนี้ด้วยป่ะ
ได้
มีละลายพฤติกรรม
ละลายพฤติกรรมสลับกัน
เออ ไป let's go.
อันนี้คือเราจะใช้รถคันนี้ไปตลอด
ใช่เนี่ยมัน
ว้าว
มันต้องเปิดหลังคา
ต้องหลังคาเปิด
Ready for safari?
Yeah พร้อมไหมพร้อม Yeah.
Oh, to Kenya.
Yes.
So it's the weekly market. It's gonna be unforgettable.
Yes, I can't wait.
นี่ต้นไม้อันนี้
Candelabra.
Candelabra ต้นมัน feel เหมือนแบบ
เหมือนต้นสนแล้วชะลูด
ฉันว่ามันเหมือนต้นในนี่เว้ยแคคตัสอะเหมือนต้นกระบองเพชรที่เป็นอันนึงขึ้นไปแล้วไปแตกยอดข้างบนสวยเลยนี่
มาไซฮัท
มาไซฮัสโอ้ทุ่งนี้สวยเนาะ
นี่เดี๋ยวเราจะนั่งกันแบบนี้อีก 7 กิโลนะฮะ Hey, we here.
Welcome home.
หลังจากเดินทางซาฟารีกันมาวันแรกเราก็มาถึงโรงแรมอันที่ 2 กันแล้วนะครับ
เป็น glamping เป็นเต็นท์แต่แบบเป็นแบบ
ต้องระวังต้นไม้ข้างๆด้วยนะหนามเยอะนะ
ต้นไม้ไหนอ่ะเนี่ยเหรอ โอ้โห นี่นี่บอกระวัง Karibu
ว้าว
โอ้โหสระว่ายน้ำต้องลงเลยเนี่ย ตอนนี้เลยอากาศตอนนี้ It's the best ห้องเราอยู่กันตรงนู้น โอ้โห เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เรากำลังจะเดินตามกันขบวนกันไปที่ห้อง เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเดินไกลขนาดไหนบางที
ตาหลอกเรา
มันใกล้ตาไกล โอ้โหสวยว่ะ ดิไอ zebra zebra อยู่ตรงนั้น ว้าว มากเลย โหบีนี่อยู่ในป่าจริงๆนะเนี่ยโหไกลขนาดนั้นเลยเหรอไกลจังเลยวะงูเงอมันไม่โผล่มาเหรอ ไอ้ห้องกูสุดท้ายปะเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยกระเป๋ามาแล้ว
This way This way คินยงกะ เฮ้ยห้องสุดท้ายจริงด้วยว่ะ ว้าว คินยงกะ ไวน์กับเบียร์ฟรีนะ นี่ก็จัดไปครับ อ๋อ นี่ส้วมปูปู shower รีน่าก็อยู่ฝั่งโน้น โอ้ my god สรุปมันไม่ใช่ว่ะ นี่มันมีอีกห้องหนึ่งอยู่ต่อกัน
สามห้องเนี่ย
อีก อ้าว แล้วนี่เธอนอนแยกกันเหรอ
ก็เลยเดี๋ยวไปนอนเตียงนู้นแล้ว
เออ จะได้นอนกอดกันหน่อยนะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลจะไปปั่นจักรยานก่อน และค่อยกลับมาว่ายน้ำ
นี่ไปแล้ว เราจะไปกัน น่าจะทางนี้เป็นลงเลคตรงนั้นไป ได้ป่ะน้องหนู
ได้สิคะมีคนจะแซงเหรอคะ
ตามมา ไปเลยครับ ผมเพิ่งรู้ว่านี่คือเลค ผมบอกในน้ำอ่ะ บอกนี่มันหน้าแล้ง กลับไปว่ายน้ำกันไหม ไปไหม
ไปว่ายน้ำกัน
ไป ไป let's go เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
ตอนนี้ หมดลูกได้พังพินาศไปแล้วนะพอ
โอ้โห
ตอนนี้มดลูกหน้าพังไปหมดแล้วสาวๆแถวนี้
เออ นี่ปั่นเสร็จแล้วก็มาชิวๆ
ชิลจริง
นี
We took a lot of pictures, huh?
่ โอ้โห เชียร์กันแล้ว This is cream of pumpkin.
Yes, this is a cream of pumpkin soup.
Good morning.
เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันทุกคน
ตอนนี้คือเวลา 6:20ครับ
6:20
ที่รักอยู่ชัวร์ทางเหรอ ใครอะ นี่แต่ชอบอย่างหนึ่งทุกคู่เลย ผู้ชายแม่งไฟฟ้า ผู้หญิงปั่นเอง ของมากกี้ปั่นเอง ของมิ้นปั่นเอง ของผาไฟฟ้า โน่นไอ้พาย บิดอย่างเดียวแล้วกูไม่เห็นขาปั่นสักนิดเลย ส่วนไม้เนี่ย ปั่นตามเนี่ยโอ้โหอยู่อย่างไกลเนี่ย Sunrise ของจริงมาแล้ว ว้าว Game Drive วันที่ 2 แต่จะบอกให้ว่าโรงแรมที่เรามาอยู่ที่เนี่ยสรุปแล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่ glamping นะ แต่โรงแรมที่เราจะไปวันนี้เขาบอกว่า glamping แบบขั้นสุดแบบสวยสุดๆ เพราะฉะนั้นรอไม่ไหวแล้วที่จะไปดูโรงแรมนี้ด้วยกันนะฮะ
แล้วโรงแรมอยู่ใน National Park อยู่แล้ว
ไป let's go.
โอเค ถึงแล้ว คู่ละเต็นท์เลยเหรอคะ คู่ละเต็นท์โอ้โห ไงวะเนี่ย ดูได้ล็อบบี้เป็นไง
ตอนนี้เรากำลังเข้าห้องกันนะจ๊ะ ซึ่งเขาบอกว่าทุกครั้งที่เข้าออกห้องถ้าหลัง1 ทุ่มจะต้องให้คนของที่โรงแรมมารับมาส่งอย่างเดียว เพราะว่าเขาบอกว่า มี bull คือกระทิง เป็นแบบเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นเขาจะไปไปมามาแถวนี้ค่อนข้างที่จะบ่อย นี่เรามีคนเผ่ามาไซที่นี่นะ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ตื่นเต้นอะ
นี่ห้องเรา
Please come.
Hi.
Yes, welcome.
Thank you.
Yep.
ชิลมากเลย I like it เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกมีงูนะ ต้องเอาขึ้นมาข้างบน เพราะว่า
ใช่ อย่าไปเอาซุกอยู่ตรงกลาง
ข้างบน งูมันขึ้นมาไม่ได้ ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยงูมันเข้ามาได้อ่ะเดี๋ยวล้างหน้าอะไรก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไป drink ละ จะไป drink เสพธรรมชาติหน่อย ว้าว ถึงเวลาไปกินข้าวแล้วนะครับ อันนี้น่าจะประมาณ 16 17 อะไรอย่างเงี้ยป่ะ ชิลมาก
หิวมาก
I have a chicken with pasta. It looks so good, to be honest. Yeah.
Looking good, man.
ไปค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะคะ เราจะไปนั่งก่อกองไฟ
ดีค่ะ Bonfire
โอ้ อุ้ยดาวเยอะมาก
อากาศดีมากทุกคน โอ้โห เท่มากเลยเนี่ยทุกคน
ไม่ให้ปอกนั่ง
นี่ขณะที่จุดไฟเล่นกัน ก็เจอครับ นี่ ช้างเดิน นี่เห็นไหม เนี่ย ไฟนี่แรงมากเลยนะทุกคน โอ้ ทางนี้ยังไงทางนี้ เฮ้ย ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตี 5:30มีสัตว์อยู่ข้างหน้าเต็มเลยไม่ว่าน่าจะวัวบ้างปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อย
ต้องส่องแทงเข้าไปตรง ตกใจหมดเลย
โอ้เห็นไหม
เห็น
ควาย
ควายปอปอปอ
วัว อย่าส่องตามมาอย่าส่องตาม ตกใจไปเรารีบแต่งตัวก่อน พี่ได้ยินเสียงพี่ตื่นมาตี 5:20 ควายตัวเบ้อเริ่มเลยพี่ถ่าย
ใช่ หนูตี 5กว่าอยู่หลังห้อง เดินชวบแชบชวบแชบแล้วก็เคี้ยวอะไรสักอย่างพี่ป๊อกใช่ไหม
เอ อ
ตัวใหญ่มาก
ฮะ โอ้ my god
ซีบราสองตัว
โอ้ในกล้องสวยมากเลยอะ ถึงเวลาออกเดินทางครับไปกันต่อโรงแรมอีกที่หนึ่งนะฮะประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตกับการมาอย่างนี้ glamping
Glamping เพราะว่ามันเป็นแคมปิ้งที่มีน้ำมีไฟ
ดีทุกคนแนะนำอยากให้มาแล้วก็บริการของคนที่นี่แบบดีมากน่ารักมาก มีการแจกอะไรแจกอะไร ว้าว Bye guys.
Bye, thank you.
แล้วเราวันนี้เราก็ขับอยู่ในนี้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ไปโรงแรม
เสร็จแล้วไปโรงแรม
โอเคตอนนี้เรามาถึงอีกโรงแรมหนึ่งแล้วนะครับมันอยู่เขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย จัมโบ้จัมโบ้
นี่เรามาเชียงใหม่แล้วนะครับ
ครับ เฮ้ยเหมือนอยู่สวนลำไยเหมือนกันนะสวนกล้วยดีกว่า
ส่วนกล้วยเขามีกล้วยให้เรากินฟรีตรงนู้นนะจ๊ะ
นี่ เหรอโหพี่เขาเดินเร็วมากเลยอันนี้ไงห้องเรา ซอกเวไป นี่ห้องเราห้องสุดท้ายเลยปะเนี่ย
แล้วเหรอ
ไปอีกเหรอ โอ้โห ดูแลกันเองนะ
พี่ป๊อกอยู่สุดนู่นเลยอ่ะ
โอ้โห
คุณรัก
อยู่คนเดียวเลยอะไรเนี่ย โอ้ยพี่เอ้ย เอาจริงป่ะไอแอบกลัวโรงแรมนี้นิดนึง
พอมีไม้มีสีเขียวไม่กลัวซะแล้ว
ไม่เป็นไรคืนเดียวจริงๆก็ปักดักเลย
มีน่ากลัวกว่านี้อีก
<laughs> เรียนเดียวกันเลยป่ะว้าว โอเค
เฮ้ยมีสิทธิ์นะเราอาจจะเจออะไรช่วงแบบเช้าๆนะพรุ่งนี้เขามีรั้ว
เอ้ยแต่มันกระโดดข้ามรั้วได้นะ และแก๊งนี้นี่คือทำอะไรกัน แก๊งนี้ อ๋อ มาถ่ายรูปที่ม่อนแจ่มก็ไม่บอก เดินเล่นในที่ม่อนแจ่ม โอเค เรามาถึงที่พักที่ 5 แล้วนะครับ ธรรมชาติจ๋าเลยทุกคนคือเหมือนแบบ เรานอนในป่าจริงๆอีกแล้ว ฮัลโหล จัมโบจัมโบ
ของเผ่ามาไซ15 ถึง 18 ต้องไปขลิบด้วยมีด แล้วก็ไม่มีการใช้painkiller ต้องเอาตัวไปจุ่มน้ำให้ชา แล้วก็ตัด แล้วก็ตัด ในพุ่มไม้
มึงพูดซะเห็นภาพเลย
หลังจากนั้นคุณก็จะไปเป็น warrior ของเผ่า และก่อนหน้านั้นถ้าคุณยังไม่โดนซัวคุณก็มีเมียไม่ได้ แล้วซัวก่อนคุณถึงมีเมียได้ อันนี้ไม่มั่วนะฮะถามมาจริง
ไปห้องกันเดี๋ยวพี่ของเราชื่อห้องเลยนะคะ
ข้างกา
คังกา อันนี้ของเรานะครับ ดูกันดีกว่าเป็นไงบ้าง
พี่ป๊อกชอบอันนี้แน่ๆอาบน้ำเอา
Outdoor shower ชอบแน่นอน นี่มองไปทางนั้นเป็นใคร อ๋อ อาบน้ำแล้วมองเห็นมารีน่าด้วย อันนี้นี่อันนี้ มองเห็นพายกลับมา Hello
เปลี่ยนชุดรอว่ายน้ำไม่ไหวแล้ว มันร้อนมากเลย เหมือนแอร์ในรถมันสู้ไม่ไหว
แต่อากาศที่นี่ต้องบอกเลยว่าพอไม่มีแดดปุ๊บก็คือหนาวมาก
หนาวเลย เห็นว่าเราว่ายน้ำอย่าคิดว่าน้ำอุ่นเหมือนประเทศไทยนะจ๊ะ 18-20 องศาได้
เพื่อนรัก เพื่อนรักชิลไปปะ ทิ้งตัวอะไรขนาดนั้นมาเนี่ย โอ้โหชินสั่งเบียร์ยัง
สั่งแล้วครับ
แล้วเบียร์สั่งเผื่อกูปะ
ไม่ได้สั่งเพราะมึงยังไม่มา
โอ้โห
วันนี้เราจะให้เผ่ามาไซมาทำกับข้าวให้เรา
จริงปะเนี่ย
ไม่รู้เลยว่าเป็นเนื้ออะไร แต่พี่คิดว่าแกะแน่เลยอ่ะ บี
ฮะ
อีกกลมๆนั่นคือหินหรือฮิปโป ฮิปโปแน่เลย มีหัว มีหู
แต่เราควรจะไปอาบน้ำเดินกลับห้องนี้ทุกคนผมซูมให้ดูนะ
น้ำกันเนาะ
ดูดิ นี่หลังห้อง
กวางอยู่หลังห้องเลยอ่ะบ้าบอ
อะไรเนี่ย แต่ไอ้ต้องเข้าแล้วเพราะว่าหนาวมากเลยค่ะ เห็นไหมเขามีอาวุธด้วยเขาถือ เพื่อนเราก็มี คนพามาเนี่ยกวางอยู่อย่างนี้เลยอะ อ้าวมาแล้วดินเนอร์เรา กินข้าวแล้วมีอะไรเนี่ย ดูดิ
เห็นป่ะเห็น family มันป่ะ
ใช่ โอ้ นี่ทุกคนผมแอบลองนี้ไป เป็นเขาเรียกว่าอะไร เนื้อแพะ ไอชินบอกเหมือนอะไร เหมือนเป็ด
เป็ด
ไม่เหมือนเลย
เหมือน
ไม่เหมือน
มึงกินเป็ดป่ะ
กิน
อ๋อโอเค
Good morning มาเลยละที่รักกวางอยู่หน้าห้องเลยเนี่ย โอ้ยไปละ วิ่งเร็วเลยอะ โอ้โหนี่ โอ้โห มาถึงแล้วนะครับแคมป์ของจริงบีที่นี่คือเขาต้องต้มน้ำร้อนมาให้เราเหรอหรือว่า
ใช่เขาไม่มีเครื่องทำน้ำร้อนเขาเลยต้องต้มน้ำมาให้เรา
ว้าวนี่ก็คือ ที่พักที่ที่ 6 ของเรานะครับผม
ก่อนที่จะมาเนี่ยก็ทุกคนส่งมาบอกว่าที่นี่น่ากลัวมากสำหรับผมเพราะว่าอยู่ได้แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นยังไง
ไอ้ว่าโอเคนะจากด้านนอก
ลองดูเดี๋ยวลองดู
อันนี้คือเอาที่ชาร์จที่นี่เราต้องมาชาร์จที่นี่เหรอ ผู้หญิงคนน้อยออก
1357
3
เอาหน่อย
ออก 3
หน้า หนึ่งกับเจ๊ แย่เอาอะไร เชื่อ เราจะไปเช็คห้องกันนะครับอันนี้คือใช่เดียวที่เดียวกับพี่แหวนที่บอกว่าเช็คแล้วบอกว่ามีงูวะ
แต่ manager เขาบอกว่าอย่าเชื่ออะไรที่อ่าน
อินเทอร์เน็ต
ในอินเทอร์เน็ตเยอะ
มาเราไปดูกันคุณรัก ก็เหมือนกันนะเป็นไงพี่แหวนอยู่ได้ไหมครับ
ได้ฉันเตรียมตัวมาพร้อมมาก ห้องน้ำเป็นแบบปั๊มนะคะ ฮึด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 แล้วเขาบอกว่าน้ำมีจำกัดด้วยพวกน้ำล้างมืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้อย่างประหยัด
เฮ้ยเปิดน้ำล้างตัวล้างปิดสบู่ลงสบู่ลงสบู่ลงสบู่เสร็จแล้วปุ๊บล้าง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 เฮ้ยเสร็จอย่างนั้นน่ะ
ต้องมาสัมผัส
ไป
ประสบการณ์ชีวิต
เฮ้ย มันนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี่วิวทุกคนดูมันคือแบบเรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แบบว่าเราก็ต้อง appreciate แบบสิ่งนี้ เราได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติของจริงจะบอกให้
ของจริง
ไอ้กลัวเหมือนกันนะเนี่ยแม่งนอนในป่าห้องสุดท้ายบ้านหรือเปล่าทุกคนเนี่ย
ก็คืออึสัตว์ แปลว่ามันมาถึงข้างหน้านี้เลยนะ
กลัวอย่างเดียวกลัวเสือ
ธรรมชาติไหมล่ะ เข้ามาแล้วนี่คือห้องของเราเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนเข้ามาปุ๊บแล้วทุกคนก็เดินออกมาเลย <laughs> กระเป๋าเตียงที่ล้างหน้าแปรงฟันห้องน้ำ shower
เปิด ปิด
ต้องลองดู อาบน้ำเสร็จแล้วครับ แล้วก็นี่
เรียบร้อยห้องเราถูเสร็จ
ที่รักมาดูตรงนี้กันอยากรู้ว่ายังไม่ได้ดูข้างหลังเลยเขายืนรออยู่ตลอดเลยอะเกรงใจ
คือที่จริงอะ น้ำตรงนี้มีสำหรับชักโครกมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมาตรงนี้แต่สำหรับอาบน้ำอะเรื่องของเรื่องคือเขาไม่มีน้ำอุ่นและเขาจะดึงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เลย อ๋อแล้วยังไงเอาน้ำใส่ไปในนั้น
เขาใส่น้ำเข้าไป พอเขาใส่ปุ๊บเขาดึงอันนี้บรืดถังน้ำอ่ะจะอยู่สูงกว่าสาย พอเรากดปุ๊บมันก็คือลงตาม gravity เลยแต่น้ำเนี่ย
แล้วเขายืนรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าน้ำไม่พอเราก็ต้องบอกเขาว่า more water เขาจะไปเอาน้ำจากตรงนู้น
โอ้แค่นั้นก็เกรงใจนะโอ้ไม่ more water หรอมันก็ต้อง manage ให้ได้
แต่เราเก่งมากนะ เราเก่งมากนะหนึ่งถังเราใช้กัน2
ถังหนึ่งเราใช้กัน2 คน
คนนะ
สุดยอดโอ้สุดยอดสุดยอดเลย
นี่ทุกคนเริ่มซักผ้าแล้วก็เอามาตากข้างนอกแล้ว
เออนี่ไงไอทินซักอะไรวะ
การส่วนมากซักที่ปิดปากเพราะว่ามัน dusty ทุกวัน จะอาบน้ำหรอ
ยังไม่ได้อาบเลยต้องมีบทเรียนไหม
อ๋อนี่มิ้น
ไม่ต้องของฉัน2 คน1ถังนะโว้ย
นี่ไงถังห้องผ่าขึ้นมาแล้ว
นู่นจะอาบอยู่ นู่นอาบอยู่
เออ ไปเราไปนั่งชิลเราเร็วนะ
ใช่
เออ โอเค dinner time เย้โอ้โหนี่คือ ข้าวที่อร่อยที่สุดตั้งแต่มานี่พูดตรงๆอร่อยมากเลยอ่ะ
ฉันไปไหนฉันอร่อยมากตายไปเลย
ข้าวแอฟริกาเด็ด
ข้าวแอฟริกาอร่อยเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อย
และนี่คือสภาพนะคะตอนนี้ <laughs> หนุ่มทายาทเซ็นทรัลก็คือ ฉันมาทำอะไร
มาแรกๆดีมากเลย
เนี่ย สู้ๆเขานะ นักตรงตรงมองไปตรงๆเลยหางดุ๊กดิ๊ก
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หางดุ๊กดิ๊กหางดุ๊กดิ๊ก
นี่ อยู่หลังเต็นท์กันเลยเนี่ย
หางดุ๊กดิ๊ก
Good morning นะครับเมื่อคืนขอโทษด้วยนะที่วางระเบิดไปอะ
ไม่ได้ยินเสียงสัตว์เลยขนาดลมพัดเต็นท์แบบเสียงพุบๆอย่างเงี้ยเบามาก
เข้ามาพูดแปรงฟันเปลี่ยนชุด ก็อย่างที่เห็นตามคลิปเลยนะครับถูกต้อง
เพราะปกติเขาไม่กลนะเดี๋ยวกลับไปเลิกกินเบียร์กินข้าวน้อยๆก็
เหมือนเดิม
ขอเวลาเขา5 วัน
ใช่วันนี้เราจะไปโรงแรมที่ 7 แต่ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอกเพราะว่ากี้บอกว่า6กับ7มันก็คล้ายๆกันน่ะ Morning อรุณสวัสดิ์ Oh, I thought it's some like Tanzania word. <laughs> Breaky breaky.
Thank you man, thank you so much.
อันนี้เรากำลังจะออกจากบ้านหลังแรกของเราที่เซเรนเกติก็คือเซเรนเกติกติกตินะจ๊ะ และเราอ่ะจะนั่งรถทั้งหมด 4 ชั่วโมง โรงแรมสุดท้ายของเรา มารากติกติอีกอันหนึ่ง4 ชั่วโมงพร้อมเลย
ไปค่ะ โอเค ถึงแล้วนะครับคาทีเซ็นทรัลบ้านหลังที่ 7 ของเรา ที่นี่แม่งหน่อยกว่าเมื่อวานดีกว่า
ที่นี่มันพุ่มเยอะ
วันนี้ขอผู้ชายจับฉลากห้องได้ป่ะ ที่เนี่ยแอบเถื่อนกว่าเมื่อวานว่ะ
วันนี้ผู้ชายจะเป็นตัวแทนนะ เราต้องกู้ศักดิ์ศรีของเรากลับมา
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เก้า
3 4 6 9
โอ้
ผาอยากดูสัตว์ชัดๆใช่ป่ะ
เป็นไงล่ะบีเห็นไหมเราได้อยู่อันกลางเลยอ่ะ มิ้น Happy Birthday ไอ้ว่า setting เหมือนเดิมไอ้ว่า setting เหมือนเดิมไหนดูกัน ว้าว โอเคนะผมโอเคกว่าเมื่อคืนเอาจริงนะแทบจะเหมือนกันเลยโอเควางกระเป๋าเลยนะครับ
คล่องแล้วนะคะพี่
เราเอาของเข้าเต็นท์เรียบร้อยเราจะเดินไปดูห้องภูผานะครับเพราะว่าสัตว์เยอะมากโอ้โหดูไปดูสิ เห็นไหมบอกแล้วผา happy ที่สุด
ตรงนี้แบบเห็นหมดเลย
ไหนดูสิ
<laughs> เยอะ
มิ้นเป็นร้อยร้อยตัวเขารอที่จะข้าม
ใช่
อ๋อข้ามไปฝั่ง
ถูกต้องนี่แหละแก๊งนี้แหละ
สุดยอดเห็นทั้งฝูงเลย
ว้าว
<laughs> ใช่ตรงนี้ว้าวมากพูดจริงๆนะตรงนี้
จริงผมว่าเหมาะคุณมากแล้วได้2คืนด้วยเห็นไหมแต่พี่อะดื่มด่ำธรรมชาติเยอะแล้วพี่ขออยู่ตรงกลาง
<laughs>
แต่ตอนนี้เราควรจะไปกินมื้อเที่ยงกันนะครับ โหอะไรเนี่ยฮะแต่งตัว โอ้โห โอ้ my god โอเคไปพร้อมแล้วพร้อมลุยพร้อมเจอแล้ว โอ้ ออกเดินทางครับไปกันต่อ เอ้ย แล้วเราอยู่กันยังไงอะ เรานั่งบนอะไรกันอะ
มันใหญ่มาก
ซีเรียสจริง เป็นไงอะ
เผ็ดด้วยมีด
ทุกคนมันมีปัญหาอยู่ พรุ่งนี้นี่เต็มตัวเลยนะ จะเป็นวันที่แบบว่าแม่งโหดมาก